ชายเฒ่าแห่งด่านเหนือทำม้าหาย ใครจะรู้ว่านั่นไม่ใช่โชคดี เรื่องร้ายอาจกลายเป็นเรื่องดี เรื่องดีอาจกลายเป็นเรื่องร้าย ในความโชคร้ายอาจซ่อนโอกาสไว้ อย่าด่วนตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทุกอย่างมีด้านกลับเสมอ เรื่องนี้มาจากตำนานจีนโบราณ มีชายชราผู้หนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ด่านเหนือ วันหนึ่งม้าของเขาหลุดหนีไป เพื่อนบ้านต่างมาปลอบใจ แต่ชายเฒ่ากลับพูดว่า ใครจะรู้ว่ามันไม่ใช่โชคดี ไม่นาน ม้าตัวนั้นกลับมาพร้อมม้าป่าฝูงใหญ่ ทุกคนยินดี แต่ชายเฒ่ากลับพูดอีกว่า ใครจะรู้ว่านี่ไม่ใช่โชคร้าย ต่อมาลูกชายของเขาขี่ม้าตัวใหม่และตกรถจนขาหัก แต่เมื่อเกิดสงคราม ชายหนุ่มที่แข็งแรงต้องไปเป็นทหาร ส่วนลูกชายของเขาเพราะขาหักจึงไม่ต้องไปรบและรอดชีวิต ข้อคิดคือ โชคดีหรือโชคร้าย ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัด เพราะชีวิตเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งที่เรามองว่าร้ายวันนี้ อาจกลายเป็นดีในวันหน้า ทุกเหตุการณ์มีสองด้านเสมอ
KomKonKid